ฮอตดอก
อืมขนาดบ่เอา
จำบ่ของเจ้าจำบ่ของเจ้า
ขนาดบ่เอา สิไปเว้าหยัง อืม
นิ้วมือ
ของคอยพี่
<laughs>
พี่
พี่ พี่แต่ว่าจะพี่ พี่ดิ
จะจับเบิ่งแล้วนะบ่ซื้อ
อุ้ยเสือเนาะ
เพลง เอ็ม วี
แต่เขาบอกใครอุ้ยขาดว่ะ แต่ถ้าเขาบอกใครให้
มีเงินจ่ายวะ โอ้จะจะขาดไม่เงินจ่ายดอกคนนี้
อืมสีงามเนาะ
มาซื้อหมูพี่น้องสิซื้อเมื่อบานเนาะเพราะว่ามื้อ
สบายดีเด้อ
มื้อเกี่ยวข้าวมื้อ
อืม
ซื้อมากินเกี่ยวข้าว
ใครแน่เสียงเกี่ยวเขาเราซื้อสินมูเกี่ยวเขา
การทักทายสบายดีพี่น้องเนาะ
ไม่ใช่
โลเท่าไหร่นี่
สี่สิบห้าสินสดในห้าสิบอ่ะ
อืม
เอา ปนกันหั่นแหละ
เอ้ย
ในสี่สิบห้า
วันนี้อะไร
เอาทั้งนั่งทั้ง
ต้องสีนี่แหละทางนี้เด้อ
มันทั้งมันทั้งสีนเนาะ
อาจจะรอมันนี้แล้วมันยกค่าเลยวะ
แบบ
หือ
กระลูกเลย กระลูกเลยบ่หรือว่าแนวใด
เออ
เรื่องเสือยังสิบ่มีใส่ยังสิให้เสือ
สีสีติดกระดูกในนั่นนี่หันสี่สิบห้า
จะสิเอากระดูกไปเฮ็ดอีหยังกระดูก
บ่นะทั้งสีนทั้งนั่งทั้งมันนั่นแหละ
เออ
ฮะ
กระดูกบ่เอา
กระดูกว่าวันนั้นนั่นวะ
เออกะโลสี่สิบห้า
เออเอา
เออ
สามจันโอ้
เอาสองโลนะ
โอ้ย อย่า
ไป
อ้าว กระดูกขางมันได้โดดเท่าไหร่
ด้วยกันสี่สิบห้ากัน
เอากระดูกขางไปปิ้งมื้ออื่น เจ้าเฮ็ดแนวใดกิน ข้อยอยากกินอันนี้ แม่อันนี้นี่ถุงเท่าไหร่
เก้า
อ่ะคิดว่าสิบแปด
เฮ็ดแม่งหยังอันนี้มีแต่แป้ง
โอ้บ่ได้ซื้อๆยังสิบเก้าพันห้าร้อยใช้เงินห้าร้อยกีบมาเอห้า
บ่
เออแล้วสิมาเอหะ
คนมีเงินนะ
นี่ใช้เป็นหมัดเป็นหมัด
ใบยังกับยาเห่าเนาะ เงินเขาเองนะ
เอากระดูกค้างโลนึง
เออ เออ
ลืมน้ำ
ตื่นที่ไทยเนาะของเขาเองเนาะให้มันขาวมันหมดไวๆว่าว่าขาไม้มืออื่น
อืม อืม ทำค่ะอู้โคโต้บ่
ก็ขายดีเด้อแต่แถหาตื่นมือ
เจ้าแต่นี่แหละเอา
โตละมื้อบ่นี่
ว่าแต่มืดขาเทื่อมือหนึ่งช่องโตก็มีบางเทื่อมือละโตก็มีบางเทื่อก็มือหนึ่งช่องโตก็มีแล้วแต่
ขายจักโมงหาจักโมง
ลูกค้า
ห่วยไปแต่เช้า
ขายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่มีเลยตลอด
ไปแต่เช้า ทำมือเออ
ย้านว่าบางมื้อเจ้าก็บ่ได้ขาย
บ่นอกจากมือได้หันไปน้ำผู้บ่าวมือนั้นบ่ได้ขาย
<laughs> คือกันเลยเด้ซั่น
ไม่ขาเนาะ <laughs> มีกันไปนำผู้บ่าวอีก
หน่วงบ้าบ่ได้แล้วคนหน้าตาดีเลยเออ
แม่นเนาะนะ เจ้าแม่งอันนี้บ่ดิ
ตัวนี้สิบห้าพันตัวนี้
โตอัน ฮอทดอกใหญ่ๆบ่มี
ตัวนี้
โต
นี่คือแปดโค
เจ้าก็เอ้าว่าสิกินตัวนี้
เออ ในแจวก็มีห้าพัน ในแจวน้ำจิ้มยืนกินก็มี
เออ
นั่งกินบ่ได้แล้วก็ล่ำ
เออ ตัวนี้มันต้องเคยตำสมเนาะ ตัวนี้ได้เท่าใด
อันนี้สิบแปดพัน มีซอหกอันส่วนไล่เข้าไปซื้อค่ายอยู่
กูเสียตัวนี้บ่
มีกำไรลาย
ลูกชิ้นปลาบ่มีเนาะ ซื้อหลายพี่น้องเอ้ย
เมื่อบานเนาะ
เฮ็ด
ปลาหมึกก็มีได้นะ
บ่ เออมีไก่ผัดเนาะ
นี่นี่ไก่พันก็มีปลาหมึกก็มี
เบิ่งเสด็จเบิ่งมาจับกล่องให้ข้อยดู สิป้าไปเฮ็ดกินมื้อ่อื่นแน่
อยู
แต่ว่าผู้นั้นผู้นี้มาซอยเกี่ยวข้าวบ่มี
ไผสิไปซอยจะเกี่ยวเข่า
บ่เกี่ยวป้าสิไว้
แห่งเกี่ยวเข่านี่พี่น้องนี่เสียเบิด
พวกไก่
ว่างบ่ได้บ่นี่ว่างแล้วทับเลยบ่ ว่างแล้วทับ <laughs> ว่างแล้วทับหัวเลย
ตัวนี้ตัวนี้มันยังมีไฟเลย
เท่าใดนี่
ตัวนี้เจ็ดสิบพันบาทของซองโลแปด
สองขา
จำจะกินโอ้จะจะขาบแล้วเกือบสามโล
โอ้ยอยู่เรือนนี่ถามเดียวกับเพิ่น
อืม
จะจะคน
จะหูตี้เฮือนแม่แบะจะหูตี้
โอ้
สิบปลาย
ใหญ่ใหญ่ปานใด <laughs> มี
เป็นไงตำเพื่อนทันละ
มีแต่มีแต่พวกแบบกินแบบคือหยักนี่
สตีมทันละ
อืม
เพิ่นบ่ซื้อเมื่อไหร่ถ่ายคลิปเฮา
เออเสื้อจะรักกันเฮือนลังน่ะฮะ
อืม
ซื้อเมื่อไหร่ถ่ายคลิปเฮา
กันเฮือนลังอื่นบ่จัก
เนี่ยนะ
เป็นหมด ซื้อเมื่อไหร่ถ่าย
เสื้อนั้นอันนั้นนำ
แม่เจ้าลูกแม่แบะ
คอยน้องมัน
เขาก็คือบ่เห็นเจ้า
ฮะ
เจ้าก็คือบ่เห็นเจ้าจะหนักกระป้อม
เออ
ก็คือเห็นแต่กระป้อม
เขาก็อยู่ตอนนี้เฮือนแม่แบะแล้วเขาสิใส่
บ่ โอ้สปอร์ตจังว่ามันข้าวขืน
บ่เป็นข้อง
<laughs> เขา
อยู่แต่เรื่องมันออกนอก
เขาเยี่ยนอยู่ปากเซ่แฮงกระจก
บอกเขาบ่เห็นเจ้า ไอ้คนอื่นตีกันใต้ก็ใต้ซื่อๆฮะ
เท่าได้นะตัวนี้ เจ็ดสิบ แบบตัวนี้
ตัวนี้โลสิบสี่สิบติดเซโล
สี่สิบตัวบ่
เออ
เป็นน้ำออกเป็นเป็นเ
เขาขายสามสิบห้า
หา
จ้าน้ำออก
สาวสื่อสามสิบแปดบ่เอาแต่ตอนมันหนามันบ่
เจ้าน้ำออกมันนักมันหนามมัน
บ่บ่ได้ติดน้ำใส่ โอ้ยังล่าเยอะปะเนาะ อ่ะเป็นทราบไปซ้ำ
ไม่ไหวซ้ำเลย
อินเท่าได
สมาสิซื้อหลายแท้เนาะมันนี่เนาะ
เราคนเขามีเงิน
อืม
ผมมีเงินใส่เสื้อขาด
เงินเงินคอยคือเงินคอยคือเก่านี่แหละ
แล้ว
<laughs>
เคยเสือขาดที่เที่ยงอยู่
โลแปดบ่โลเจ็ด
บ่โลสาม
ฮะ
โลสามสี่สามสิบสองหาสิบสองพันเอาหาสิบพัน
เออ เอ้ย
ถึงว่าโลหนึ่งนะ เอามันนักน้ำแข็งพี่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 เปลี่ยนแล้วทุ่งค่ะ
พี่ มันนักน้ำแข็งเหรอเด้
เอ อ ไปซื้อสามสิบแปดได้เงินสองพันเด็กอยู่น้ำหนักสามพัน
อ่า
ไฟอะดิ
อืมไปเอารถมาใหม่เลย
ใช่ ใช่เยาวชนหันลูกลูกปะ
เออ
เออ ปลาหมึกหาสิบเออมีอยู่ อันนี้สี่สิบห้า ตัวนี้เจ็ดสิบ
อันนั้นนะเด เจียวตัวท่าปี
ตัวนี้ป่ะน่ะ เนาะ
นี่ดิ
แปด ที่ผ่านมาแม่
บ่อันนี้เจียวอันนั้น
แสนแปดสิบสามพัน
เจเจส่วน
สามอืมใช่แต่ว่าบอ ต้องจับเราบริเอา
พรุ่งนี้ยังนี่ก็
เอาบ่ เอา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 แต่ขึ้นเอาแต่สิบห้าพันไม่ได้ตัวหาพันก็มีนะ
มันคือสิร้ายเนี่ย
เออน่ะเอาตัวนี้ก็ได้ชีวิตนี้ดีก็ได้
เอาเอาแต่ขึ้นสิบห้าพัน ตัวนี้แซ่บหนำมะขาม
เดี๋ยวได้เยื่อนเกี้ยน
เออนางกินคาร่ำเอาละ
ได้
เอาเอาแต่ขึ้นสิบห้าพัน
เอาอะไรพี่น้องไปเจอกันอยู่เพื่อนอยู่ซ่านนะเนาะตอนนี้เฮากะซื้อเครื่องก่อน
อันเดอันเด เออแต่จากมือเนี่ยเอามาเสร็จ
มากันนั้น
เออ
มาข้าว
เอาสีเขียวเสร็จหมูเออตะกี้ดีอ่ะ ตายอุ้ยสีงามเว้ย
ตอนนี้ก็สิพาเมื่อบาน
จ้า
ก็ยามแรงพี่น้องห้าโมงเนาะ
เดี๋ยวมาว่าท่าน
เดี๋ยวมาบ่ทันเหือ
คือแมน
รอบสุดท้ายเห็นบ่ ฮะรอบสุดท้ายอันนี้
อะไรเนาะ
แลนแลนเที่ยวสุดท้ายบ่นี่
เกือบ
เบิดแล้วเนาะคนเนาะ
เกือบมาว่าท่าน
เดี๋ยวมาบ่ทัน
วิทย์น้อยหนึงก็เลยสื่อพักนี่มาว่าท่านค่ะ ไอ้บ่ได้ไป หามันลงเนาะ
น้ำขุ่นๆเนาะ ลงเช่เมื่อวานนี้น้ำใสๆมันแต่ม่วงไข่มาใหม่มันขุ่น
บอก มันอยู่คนละบอน มันอยู่คนละบอนนะ แม่แล้วไอ้
มื้อนี้มื้อนี้นอนบ้านบ่ได้ออกหน้าเนาะเพราะมันค่ำเนาะมื้ออื่นจึงจะออกนอนหน้า
แม่แล้วบอกอุ๊บเอาแม่ขอบ้านนะก็ เขาว่ามืออื่นจะให้เขาเอามาให้นี่นะอุ๊บเอาอีกแล้ว เรื่องบอกให้เขาอุ๊บเอา ยันยันยันลูกไฟก็ลูกเคยมาได้กินเขา
ขนาดเอาเมื่อตอนนั้นเด้ เอาเมื่อตอนนั้นยังไอ้อ่าโทน คนมาส่งตะเพิดตะเพิดนะ เมื่อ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 มันนี่เอาเมื่อให้มันเดี๋ยวนี้ ได้แล้วบ่ได้เอาเขาเมื่อแล้วลืมนะฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ย่านย่านลูกได้
นี่ เราไป
ครับ เออมาบ่คือเงิน
ของข่อยแห้งแล้วเนี่ย จะไปยัง นี่นะกระเป๋า กิน
โอ้ยเงินแสนเดียว
กินน้ำแบบนี้ กินน้ำแบบนี้พอดีเลย กึนกักกึนกัก มาได้อะพี่น้องโอ้โยโยโย โย โอ้ยอ่ะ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 เดี๋ยวเธอนี่นี่
ก็มีเบิดแล้วมั้ง ไปหน่อย น้อยไปเลยหาพัน
อืม เออหาพันอะไร
เออน่ะ
อืม
หาพันนี่มัน
จ้า หนักเถอะเว้ย ตัวดักคนลับโอ้
เออแล้วหาเก็บลังนี่
แม่นบ่โอ้ย
เออ
เออได้ เดี๋ยว โอ
เอ้อ เก็บเลย
เออน้ำมันแกงวะค่ะ
สิมาเหาะถอดเสื้ออีกเลย
สิเบิ่งอันนี้นี่เบิ่งเนี่ยค่ะเอ้ยผู้
แบบมันแสบ ที่ฮะ
ติดเอดไปจ้ะ
บ่ได้เสื่องไพ่นะ
เย้ เย้เมื่อคืนนี้จะไปใช่จะไปได้อยู่เรือนได้เด้อ
หึ
ไปก็อีแม่นั่งขาจนหอดฝุ่นตีสองตีสาม
เลาะที่เชิง
โอ้ยเจ้งไว้
แต่บ่ได้เชิงเลาะมันบ่พอไพ่
นั่นดิ อุ้ยอุ้ย อืม อืม นี่แม่ยาเอาไว้
เนี่ย
เขา
เออมัทนา
อยากไปกิน นี่ทานต้ม
มัทนาสิพ่อ
โอ้ยให้เจ้ากินผู้เดียวนะเอากระไดมาเนาะ
เฮ้ย
ว้าเอาออกไป อี
เปื่อมันจะเบา
ลุกเอา มันกะสิมีเนาะเอียงเด ซื้อมาสต็อกไว้ น้ำจิ้ม ลูกชิ้น แล้วก็ ฮอทดอก
อืมขนาดบ่เอา
เจ้าบอกของเจ้าเจ้าบอกของเจ้า
ขนาดบ่เอา สิไปเว้าหยัง อืม
นิ้วมือ
ของคอยพี่ พี่
พี่ พี่แต่ว่าจะพี่ พี่ดิ
จะจับเบิ่งแล้วนะบ่ชื่อ
อันนี้เรียกว่าเตะค่ะ อันนี้ก็
ชิ้นปลา
<laughs> ปะ
ชิ้นปลาชิ้นปลา
อันนี้ก็ ไก่พันเป็ดโดเนาะ ไก่พันสี่
เออนะเจียวน่ะบ่ได้มาแม่นบ่
โบ
อ่า
เจียวมาเฮ็ดแนวใด
เอามาทาปีกหมึก มันคือให้เขาเอามาได้มื้ออื่นเด้อ
อันนี้ก็เอ็นมึก
ปลาหมึก
อ้าว เสียนหมูเฮาบ่ได้เอา
มานาเอาแต่อัน โลนึงโลโลเท่าไหร่โลสามบ่
สี่สิบห้า
โลนึง
สี่สิบห้าพันเด้อ อันนี้ก็ห้าสิบ
ก็เป็นเก่า
เป็นเก้าสิบห้าตัวนี้ก็สิบเก้า เป็นเท่าไหร่
อืมก็แสนสองแสน
เป็นเท่าไหร่แสนเท่าไหร่
สิบ
แสนสิบสี่อุ้ยขึ้นยากเห็นเนาะ แสนสิบสี่อันนี้ก็สิบแปด
อืม
เป็นเท่าไหร่
แสนสาม
สามสอง
สามสอง
เจ้าไม่ได้เนาะ เจ้าเป็นผู้สอนนะ อันนี้ก็ห้าพันเป็นเท่าไหร่
สามเจ็ด
นี่อันนี้ก็เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบ่ ก็สองแสน สองแสน เจ็ด
<laughs> ป้าแน่นเพิ่นจ้ะ การน้ำเฮาก็ได้มาอันนี้ก็ป้ากินมื้ออื่นเนาะ
เอาล่ะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็สิได้พักผ่อนเนาะหากินหาอยากมันสิค่ำพี่น้องมื้ออื่นเฮาก็ออกหน้าแต่เช้าเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะเฮาก็มื้อนี้ คือว่าหั่นแหละ
อืม
ก็มาค่ำแน่มื้อนี้เนาะ ก็บ่ค่อยมีคลิปดีๆให้เบิ่งก็ ติดเบิ่งกันนั่นแหละพี่น้องซอยกันเนาะเฮาก็สิถ่ายหาคลิปดีๆเฮ็ดให้เบิ่งทุกมื้อพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้ ผลงานเพลงใหม่เฮาพี่น้องอยู่ช่อง เอส แอล คำแซงเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมในเด้อพี่น้องสิ
ซอมีตัวบีเลย
สิปล่อยลงในอ่ามื้ออื่นเนาะวันอาทิตย์พี่น้องวันที่สิบเจ็ดบ่ มื้อนี้สิบหกปล่อยลงวันที่สิบเจ็ดเนาะมื้ออื่นวันอาทิตย์พี่น้องประมาณช่วงเที่ยงเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมเนาะ ผลงานเพลงใหม่เนาะเฮาก็ถ่าย เอ็ม วี มื้อนี้ถ่ายแล้วมื้อนี้เนาะ เฮาก็ฝากเข้าไปกดติดตามให้แน่ไปเบิ่งให้แน่เนาะ ไปทำยอดวิวให้หน่อยครับ บายพี่น้องเจอกันคลิปหน้า
ไป
ไปเนาะ
หัวขักเอาดิ